ตอนแรกนะพอดีบริไทยตอนแรกเดินทางมาจากเมืองนะครับ มาบ้านละเอาะต้นว่ามื้อกินข้าวสากใหญ่นะครับข้าวสากใหญ่หรือสาก ของบ้านละเอาะเป็น นะเป็น แรมสิบห้าค่ำนะครับเดี๋ยวไปหาเมือง ก่อนว่าเฮือนได้มีห่อข้าวต้มเนี่ยไป ตามไปครับ ตัวนี้เฮือนพ่อใหญ่อ เฮือนพ่อใหญ่อ ไอ้ ไม่ใหญ่แก้มอยู่จุดบอดนี่ ห่อแล้วบ่ข้าวต้มห่อแล้วบ่ ฮะ ห่อแล้วบ่ข้าวต้ม
มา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 
ในยังข้าวต้มมากินมันมันมีจังไดมันแซ่บบ่แซ่บนุดิ อ่ะบุนอนแล้วบ่นุ
มา
นี่นอนตะเวนเด้
มามา
เนี่ยเจ้ายังกินข้าวบ่นี่
กินข้าวมากินข้าวมา กินข้าวได้กินข้าวได้มากินข้าว
ลาบหมูน่ะ
แล้วก็ลาบหมูกันนี่ นี่นี่ ห่อใหญ่
เออง่ายดีมา
ห่อใหญ่นี่
เขา ที่ละ
ลาบหมู
อืม
ดู
ขาหมู
ไผ่ขาหมู
หมูมาแต่ผลที่บ้านลุง
บ่
มาแต่ที่หาน้ำมันหลายมองโพด
นี่
มา
ย่างตัวนี้ก็หมูวะนี่
หมู
หมูงัว
อันนี้เนื้องัว
โอ้ยยังว่าไผ่ขาหมู
พุ่มพวง
ผมพ่วงเอ้ย นี่
โอ้บ่แม่นเด้อเบาติกเออ
บ่
เลยน้ำเบาติกเออน้ำ
สุกแล้วบ่นี่
สุกแล้วซิมเบิ่งเถอะ
กินเลยกินเลย
เออซิมซิมก่อนซิมก่อนซิมก่อน
ตามสบายเลยตามสบายเลย
กินกินอย่าว่าซิม
นี่ฝาหน่อยใส่ฝาน
น่า
เนาะซิมหลายดอกเอาสองอันก็พอ
อืมกินกิน
ซิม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 นี่สองอันนี่ซิมสองอัน
แล้ว
เออซิมก่อนซิมก่อนสองอัน
บุญบัน
ต้มมานะครับ เดี๋ยวซิมก่อนซิมก่อน แล้วก็ต้มมา นี่ยัง ต้มผัดก็ต้มผัด โอ้ใส่ใส่ถั่วดำน้ำตีนี่
โอ้ใช่เนาะ
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดแล้วเนาะ
อืม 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 ถั่วจะขังนิดนึง อืมกล้วย อืมฮะ หอม อืมอืมอืม ถั่วยังแข็งเลยถั่ว
อืมถั่วมันบ่แม่นถั่วแบบ โบราณ
บ่
มันเป็นถั่วอีหยัง ถั่วสั้นๆมันบ่แม่นถั่วยาวๆคือแต่กี้
ถั่วยังแข็งอยู่ อืม ข้าวต้มผัด
แช่น้ำ
ฮ้อนๆแซ่บครับ
ทำหนึ่งก็บ่ บ่นิ่ม
อืม อืม สองอันพอ มันอยู่ห้องมือ
ฮะ
นี่กระบุงนี่กระบุงไว้บ่นี่
บงอะไรนะ
ตัวนี้ตัวนี้กระบุงใหญ่ตัวนี้เอาไปวัดบ่นี่
ไปวัดทั้งสองอ่ะล่ะ
เนี่ยคือเอาไปทั้งสอง
ท่านคอยเฮ็ดสอง
บ่
อืม
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งเปียงเนื้อ นี่คักกูคักกูอยู่บ้านน้องหมานี่มันเด้อ หนึ่ง ตัวนี้หาแล้ว
อืม
หาไม้แล้วหาไม้แล้วมองได้อีก
สี่ นี่สี่
หาสี่เป็นเก้า
เป็นเป็นหมูได้เลย
นี่บ่นับแต่ไม้นี่เก้าแล้ว
อันนี้เนื้อ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกปิ้ง ใช้ปลาอีกเดียว
นั่นอยู่ในตู้นะ
สิบหก ปลาตีอีพ่อยแม่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เฮ้ย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปลาตีปิ้งยี่สิบห้าไหมอีพ่อยแม่
อืม
เอาบ่เคยเห็นน้ำไปนี่เด้อ
มา
อืมอยู่บ้านบ่ได้ไปนี่เด้อ
มา
ยี่สิบห้ายี่สิบหกไม่พุ่น
เจ้าบ่ได้เอาไปเฮือนคือตัวนี้หวะ
บ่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 
นี่มันไปเฮือนผูนเฮือนพี่เฮือนปูเฮือนยากัน
โอ้ไปขึ้นพุ่นขึ้นปืนยา
เออ
เดี๋ยวมัน
อยู่อยู่เพื่อนกินไผกินมัน
เนี่ย
อ๋อ
อืม
คนอยู่ข้างล่างของเขาบ่บ่บ่สุก
เป็นไงบ้านี่
มันแข็ง
ก็กินกินข้าวต้มหมดทีละ
เพิ่นเพิ่นเมาเรา
อ๋อเมาเรา
อืม
อ๋อ
เพิ่นเมา
นอนแล้ว
นอนแล้ว
นอนแล้วนอนแล้ว
กินบ่ได้เลยตัวนี้มันแข็งแห้ง
จะกินแต่ไตพุ่น
อืม
กินแต่ลางมัน
แต่ที่เพิ่นใส่เสื้อสีเดียวกันเลยวะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่
โอ้ยหนักเพิ่น
<laughs> เงินนุพืช นอนแล้วนอนแล้วนุพืชนอนแล้ว
เมาเรานอนละ
บอกไว้แค่นี้ก่อนจะไปเฮือนหนึ่ง นะ เฮ็ดหยังสเตียเฮือนสเตียต่อ ใส่เมืองใส่เมือง ใช่ละ
นั่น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  เนี่ยมา
มาหาถ่ายคลิปติ
โอ้ย
เนื้ออย่างเนื้อหมูเนื้อไก่
เนื้อหมู
เนื้อหมูเจ้าเสียจังได๋นี่
สิลาบ
โอ้สิลาบก็มีแต่ลาบหมูหันก็ลาบหมู ไปใส่มาแล้วเด็ก
ผูกไปเฮือนอาแกม
ๆบ่บ่เห็นบ่เห็น
นั่นเปลี่ยนยางไปเลย
ตัวนี้เฮือนเสาเตี้ยเดี๋ยวเปิดก่อนมีหยังมื้อนี้ กินหลายเฮือนเลยนี่ อ่าข้าวต้มผัดที่กันนี่ ต้มผัด เอาวันหนึ่งก็พอกินมาหันวันแล้ว นี่
เฮือนนี้แน่นั่นน่ะกินมัน
ก็อิ่มแล้ว ตัวนี้ข้าวต้มข้าวต้มผัดเคลื่อนโซเตีย กินมันก่อนตัวนี้ใส่ถั่วดำบ่นี่
ใช่
ใส่ถั่วดำเหมือนกันแต่ว่าถั่วดำมันสิแข็งอยู่นี่บ่
โบ
บ่ฮู้แล้วมันทันซิม
บแข็งตัวนี้ ตัวนั้นแข็ง
อืม อร่อยเหมือนกันอร่อยเหมือนกันดู คนละพันบ่
ตัวนี้ต้ม
บ่ต้มก่อน
ตัวนั้นนึ่ง
ต้นนั้นแปลว่าหนึ่งเลยเนาะ
ตัวนั้นแช่ไว้แล้วหนึ่งเลยหัว
แข็งแข็ง
แข็ง
อืม
ตัวนี้ต้ม ต้มมันฟองเลย
กินส่วนสามอันแล้ว อ๋อความดันจะขึ้นมาอยู่ มันจะกระทือนะเจ้า
นี่คนความดันอยู่นี่คือกัน
เจ้าของ ข้าวต้ม เติมกำลังเห็ด มือข้าวสาก เสาเตี้ยเสาเตี้ย ไปขอบคุณหลายๆไปก่อน ตึ๊ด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  แล้ววันนี้มากินข้าวต้มเพื่อนแม่เฒ่าเจ้าของ เป็นยังไง <laughs> เมืองนี้ นี่คือ สลาก ใบสลากคุ้มหมู นี่ตัวนี้ใบสลาก เท่าแม่ เพิ่นได้จักปิงจักปิง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดปิงแล้วนี่ สิบเอ็ดปิง ตัวนี้ ข้าวต้มไรแห้ง บัลละบัลละ มันกล้วยแสนหวีมันมันบ่แม่นกุคันกุคันกล้วยแสนหวี นะ โอเค คลิปมาเมืองพามาเมืองเขาสากบ้านอ้อเพิ่นนะก็แค่นี้ครับในกระบุงเพิ่นสิมีหยังแน่นี่ เดี๋ยวเมืองในกระบุงก่อนนะ กระบุงมันสิมี อ้อยนะมีอ้อยมีกล้วย มีน้ำปลามีพริกมีเอียง ข้าวสากมีขมิ้นนะครับแตกต่างจากทางบ้านนะครับก็คือว่าเพิ่นตัวนี้สากใหญ่นะครับสากใหญ่วันนี้เขาก็จะมีอ่านอ่านสลากนำนะครับตัวนี้สลากบ้านอ้อนะครับนะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผม เมืองพ่อหอมปากหอมคอครับบ๊ายบายครับ